สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันกับ บ่าวอุบลอีกแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อี พี สองนะครับ อี พี ต่อจาก อี พี แรกนะครับ ที่เราอ่านไว้ยังไม่จบ เนี่ยเพิ่งอ่านได้เท่านี้ อ่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านต่อเลยแล้วกันนะครับ เนาะ รู้ รู้ดีว่าการกราบเท้าพ่อแม่นั้นมีแต่จะนำมาซึ่งสิริอภิมหามงคลอันยิ่งใหญ่ สำหรับชีวิตของลูกๆลูกๆหลายท่านเป็นอย่างนี้จริงๆก็อ้างกันไปแหละตามเหตุผลที่พอจะหยิบยก ขึ้นมาอ้างได้เพื่อที่ ให้ฟังดูดี แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือ ขี้แย่อ่อนแอ ไม่มีกำลังใจ อันยิ่งใหญ่ฮึดพอที่จะกราบเท้าพ่อแม่ได้ต่างหาก แต่หากเป็นผู้เขียนผู้เขียนตำหนิพ่อแม่นะ พ่อแม่รู้ดีว่าการกราบเท้าพ่อแม่นี้ มีแต่จะทำให้ลูกของตัวเองเจริญรุ่งเรือง เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซน เรียนเก่ง รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน มุ่งมั่น ขยันไม่ขี้เกียจ และที่สำคัญมีโอกาสสร้างฐานะ ให้ร่ำรวยได้อย่างไม่ยาก ก็รู้อยู่อย่างนี้ ทำไมจึงไม่สอนทำไมจึงไม่ตักเตือน ไม่บังคับให้ลูกกราบเท้า ของตัวเอง นั่นสิทำไม เพราะไม่อยากตอบคำถามนี้ ผู้เขียนตระหนักอยู่ เมื่อรู้ว่าอะไรดี เราจะต้องให้ลูกของเราได้รับดังนั้นผู้เขียนจึงสอนให้ลูกชายกราบเท้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กและรู้สึกได้เลยว่าชีวิตของเขา เจอแต่สิ่งดีๆอย่างน่าอิจฉาจนเทวดาก็ต้องทึ่ง เอาล่ะย้อนกลับไปนิดนึง เมื่อกราบเท้าพ่อแม่ในครั้งนั้นที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้หลายคนจึงต้องมานั่งโศกเศร้าเสียใจน้ำตาคลอเบ้า ในภายหลังคิดจะย้อนกลับไป ก็ไม่ได้ เพราะทุกอย่างจบไปหมดแล้ว พ่อไม่อยู่ แม่ไม่อยู่ พ่อกับแม่เอาเท้าไปด้วย ถึงตอนนั้นจะหาเท้าใครมากราบแทน เท้าพ่อแม่ล่ะ ผู้เขียนรู้ดีว่า มีหลายท่านเป็นอย่างผู้เขียนที่อยากจะกราบเท้าพ่อแม่ แต่ไม่สามารถจะทำได้ทำไม่ลง ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี สับสนมึนไปหมด ขอนะขอละ หากเป็นอย่างนี้จริง ขอท่านจงพยายามประคับประคองความรู้สึก อันยอดเยี่ยมเช่นนี้ไว้ ตลอดไป เพิ่มความอยากทำให้มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นาน จากวันนี้วันที่ดีที่สุดในชีวิตของท่านจะมาถึง วันนั้นจะมาช่วยเสริมเติมเต็มในสิ่งที่ท่านขาดทุกอย่าง รับรอง เมื่อเราตั้งใจจริงมุ่งมั่นพยายามจริง มันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา คำกล่าวเช่น คำกล่าวนี้ช่างจริงแท้ แม้ผู้เขียนยังไม่สามารถกราบเท้าแม่ได้ในระยะเวลาเพียงชั่วข้ามคืน ไม่กี่วัน ไม่กี่เดือน หรือไม่กี่ปี แต่เมื่อความอยาก ความมุ่งมั่น และความตั้งใจจริง มันได้ที่ ทุกอย่างก็จะลงตัวได้แต่โดยง่าย อย่างไม่น่าเชื่อ ผู้เขียนจำภาพของวันนั้นได้ดี วันนั้นเป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ เมษายน ช่วงวันมหาสงกรานต์ วันผู้สูงอายุ นี่คืองาน นี่คือที่มาแห่งภาพวิจิตรอลังการประทับใจยิ่งในชีวิต วันนั้นญาติพี่น้องมารวมกันที่บ้านแม่เกือบ วันนั้นญาติพี่น้องมารวมกันที่บ้านแม่เกือบถ้วนหน้าครบทุกคน ขาดบ้างแต่น้องสาวคนสุดท้องเท่านั้น เพราะติดธุระจำเป็นมาไม่ได้ พี่สาวคนโต มาค่ะ พี่ชายคนรองมาครับ พี่ชายคนรองจากนั้นมาครับ ผู้เขียนมาครับ น้องชายคนเล็กมาครับ ลูกของครอบครัวนี้ยังมีชีวิตกันอยู่ทั้งสิ้นหกคน สุดยอด สุดยอดห้าพี่น้องของครอบครัวนี้มารวมกัน พร้อมหน้าในวันนี้ ยากมากจะพร้อมกันเช่นนี้ได้ ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสี่โมงของวันมหามงคลนั้น บริเวณหน้าบ้านที่ผู้เขียนพยายามปลูกต้นตอไม้ตายไว้ก่อนหน้านี้ถูกประดับประดาไว้สวยงาม ดูมีชีวิตชีวาขึ้น เพื่อเพิ่มเพื่อพิธีมหามงคลนี้ ภรรยาของผู้เขียนเร่งรีบกุลีกุจอเอาน้ำใส่ถังใบใหญ่ บรรจงโปรยกลีบดอกคูณลงอย่างปราณีต ให้ลอยเหนือน้ำ เติมดอกมะลิเสริมบ้านเพิ่มเสน่ห์ รินน้ำหอมไทยลงไปเพื่อให้ได้กลิ่น สร้างบรรยากาศหอมหวนชวนให้สุขใจ ปลื้มปิติดูขลังมากยิ่งขึ้น ทุกอย่างลงตัว ทุกอย่างพร้อมแล้ว ต่อตั่งดังตั่งทอง แทนเก้าอี้สำหรับนั่ง ตั้งไว้ทางฝั่งด้านทิศเหนือ หันหน้าไปทางด้านทิศใต้ ทุกอย่างพร้อม ซองใส่เงิน เพื่อมอบให้แม่พอเป็นพิธี พร้อมเสื้อผ้า ผ้าถุง ผ้าสบาย เข็มขัดสายรัดเอว สมบัติบริบูรณ์พร้อม พี่น้องทุกคนดูท่าจะกระอักกระอ่วนไม่แน่ใจว่าถูกต้อนให้ทำอะไร แต่ถึงกระนั้นก็พร้อม เอาวะ ตายเป็นตายอะไรประมาณนั้น เมื่อเห็นว่าได้ที่แล้ว ผู้เขียนก็เรียกให้แม่มานั่งที่ตั่ง แม่ก็มานั่งอย่างว่าง่าย เรียกพี่น้องทุกคนตลอดถึงคนอื่นให้มานั่งข้างหน้าแม่ ลำดับนั้นผู้เขียนมองดูโดยรอบ เห็นว่าเหมาะดียิ่งแล้ว จึงกล่าวขึ้นพอเป็นพิธีว่า กว่าจะมีวันนี้ เนิ่นนานมานักแล้ว พวกเราไม่มีโอกาสมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้ โอกาสเช่นนี้ หายากมาก เมื่อมาพร้อมกันเช่นนี้ พวกเราควรทำอะไรสักอย่างให้แม่ของพวกเราได้ชื่นใจบ้าง ครั้งนี้ผมจะพาทุกคนรดน้ำให้แม่บ้าง พี่คนไหนพอกราบเท้าแม่ได้ขอให้กราบ ส่วนตัวผมเองจะกราบ ผู้เขียนพูดจบคำนี้ก็หยุดไปพักหนึ่ง เพื่อวัดใจว่าตัวเองทำได้แน่ๆ ใครมีอะไรจะมอบให้แม่บ้างก็ขอให้มอบได้ตามสะดวก ไม่มีอะไรเอาตังใส่มือห้าสิบหนึ่งร้อยบาทก็ได้ เอาละไม่ขอพูดอะไรมากในครั้งนั้น ก็ไม่ได้ทำให้พิธีรีตองอะไรนะ ด้วยตั้งใจจะพาทำแบบง่ายๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถทำกันได้ หากไม่มีผมอยู่ด้วย เริ่มจากพี่สาวคนโตและพี่คนรองถัดไปเป็นลำดับ ภรรยาของผู้เขียนบรรจงส่งขันตักน้ำหอมให้พี่สาวคนโตของผู้เขียน ท่านทั้งหลายเชื่อไหม ช่วงวินาทีนั้น ผู้เขียนลุ้นอยู่ในในทีว่าพี่สาวจะกราบเท้าแม่ได้ไหม โอ้ พี่สาวของเรา พี่สาวกราบเท้าแม่ได้จริงๆ พี่ชายคนรองนี้สุดยอด มีชีวิตโชกโชนอย่างหนัก เหล้ายาปลาปิ้ง และไม่ปิ้งผ่านมาทั้งนั้น นี่ก็ไม่น่าเชื่อ พอได้รับขันน้ำมาเท่านั้น พี่ก็บรรจงนั่งลงตรงหน้าแม่ โค้มน้อมหัวกราบลงที่เท้า ทองของแม่ในทันที แล้วก็ค่อยๆราดน้ำหอมทิพย์ลงที่มือของแม่ สุดยอดแท้พี่ชายตู ผู้เขียนอึ้งอยู่ในที ลำดับต่อมาพี่ชายคนรองลงมาจากนั้นก็นั่งลงตรงหน้าแม่ ควักกระเป๋าเสื้ออย่างเป็นสุข ยื่นมหาสมบัติห้าร้อยบาท ให้แม่พร้อมกับบรรจงค้อมน้อมตัวลงกราบที่เท้าของแม่เช่นกัน โอ้อะไรนี่กันนี่ คนเหล่านี้สุดยอดทั้งนั้น ผู้เขียนไม่อยากเชื่อ ไม่คิดว่าบุคคลเหล่านี้จะทำเรื่องยิ่งใหญ่ มหัศจรรย์อย่างนี้ได้อย่างง่ายดาย เออ ที่พวกเขาไม่ทำก่อนหน้านั้น เพราะไม่มีใครพาทำเท่านั้นเอง เอาละตาเราบ้าง ผู้เขียนที่อยู่ในชุดประจำชาติ นุ่งผ้าขาวม้าที่แม่ให้วันมาถึง ใส่เสื้อกล้ามโชว์พุงพุ้ยอวดความมั่งคั่ง ดูท่าเหมือนท่านอภิมหาเศรษฐีใหญ่ ลงไปนั่งคุกเข่าตรงหน้าแม่ สายตาเพ่งมองที่ตักแม่ กล่าวกับแม่เพียงว่า รักษาสุขภาพให้ดีนะ ลูกๆกำลังพอมีอยู่มีกิน ต่อไปแม่จะได้สบาย ช่วงกำลังสบายนี้ก็ขอให้อยู่นานๆ จะได้สบายไปนานๆ กล่าวเสร็จก็โค้มโน้มตัว ขออภัยครับ กล่าวเสร็จก็โค้มโน้มหัวลงบรรจงกราบที่เท้ามหามงคล เปี่ยมสิริมากสง่า และบารมีคู่งาม ดั่งทาทองของแม่ ในทันที จบสิ้นกันทีสิ้นสุดกันทีถึงวันนี้ เราชิตังมีได้แล้ว เราชนะได้แล้ว เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว ชัยโย ชัยโยโยโย ผู้เขียนประทับใจตัวเองมาก หายใจเฮือกใหญ่อย่างเป็นสุด สุดขีดในชีวิต ยกมือปักขัน ยกมือประคองขันค่อยๆราดรดลงไปในมือแม่ อันเป็นภาชนะบุญใบใหญ่อย่างบรรจง ก่อนที่จะราดรดลงที่ตัวของท่าน ปานดังจะบอกแม่ว่า ผมรักแม่นะ ผมจะพยายามเป็นลูกที่ดี ที่สุดให้ได้เท่าที่จะทำได้ ขอน้ำนี้จงเป็นดั่งน้ำทิพย์ จากใจผมช่วยชโลมไหลทาร่างกายแม่ ซึมซาบไปถึงหัวใจ ขอให้แม่เข้าใจในทุกอย่างที่ผมพยายามทำด้วย ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะครับ ท่านทั้งหลายถึงตอนนี้ผู้เขียนไม่อยากเล่าอะไรเพิ่มอีกแล้ว ดูเหมือนทุกคนในงานนั้นจะประทับใจเป็นสุข ปิติปลื้มใจไปกับงานเล็กๆนั้น อย่างไม่น่าเชื่อ แม่เป็นสุขใจ แม่เป็นสุขใจนักถึงกับเปิดปากบอกผู้เขียนในวันต่อมาว่า ทศพรเอ๋ย แม่เป็นสุขนัก แม่เป็นสุขนักแล้ว หากไม่มีลูก แม่ก็คงไม่มีวันนี้ ลำดับต่อจากนั้นก็น้องชาย ซึ่งเขาก็ก้มลงกราบที่เท้าของแม่เช่นกัน ภรรยาของผู้เขียนมอบสิ่งของให้แม่ ของผู้เขียนก่อนที่จะค่อยๆก้มลงกราบแม่ย่า ลาดรดน้ำและกอดรัดอย่างเป็นสุข ปิดท้ายภรรยาของน้องชายก็ก้มลงกราบแม่ย่า และราดรดน้ำให้ท่านเช่นกัน ขันกราบแม่แล้วก็ช่วยกันถือถังน้ำ พาแม่และพี่ๆน้องๆออกตระเวนรดน้ำคนเฒ่าคนแก่ละแวกนั้นอย่างเป็นสุข ก่อนจะปิดท้ายวันมหามงคลนั้นด้วยการไปทำความสะอาดบริเวณธาตุของพ่อ และรดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่าน พ่อแม้ตายจากไปแล้วก็ยังปลื้มใจ แม่เป็นสุขนัก พี่เป็นสุขยิ่ง น้องก็สุขด้วย ตัวผู้เขียนเองเป็นสุขอย่างล้นเหลือไม่อยากเชื่อว่า ความยุ่งยากใจที่ค้างคาใจมาหลายปี จะถูกหักล้างให้หายมลายสิ้นในวันนี้ จากนี้ไปผู้เขียนไม่มีอะไรค้างคาใจ อีกแล้ว ผู้เขียนสามารถก้มลงกราบแม่ได้แล้ว อย่างไม่เคอะเขิน ทำได้อย่างเป็นสุข ทำได้ด้วยความรู้สึกสำนึกแห่งกตัญญู ไม่มีอะไรค้างคาใจอีก และเชื่อว่าทำได้อย่างเบาบางทางความรู้สึกจริง เพราะอีกไม่กี่วันจะกลับกรุงเทพ ผู้เขียนก็สามารถหอมแก้มแม่ได้อย่างสุขล้นใจยิ่งทีเดียว ผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่ ได้ฟังที่ผมอ่านในวันนี้ก็ อาจจะน้ำ คิดภาพไปตามเนาะ คิดภาพไปตามก็อาจจะน้ำตาคลอไปบ้างนะครับแม้กระทั่งผู้อ่านก็ มีมี สะอึกสะอึกในใจนะครับ เนาะ เพราะว่า ผมอยากจะบอกอะไรสักนิดหนึ่งคือการ การเขาเรียกว่าอะไร การกราบเท้าพ่อแม่หรือการมอบความรักให้กับพ่อกับแม่เนี่ย ส่วนมากลูกๆลูกๆจะอายกัน นะครับลูกๆจะอายกัน ก็คือ ก็ไม่รู้จะทำ ทำทำไมทำไปเพื่ออะไรเนี่ยอ่าประมาณนี้ก็รักอยู่ก็รู้ว่ารักก็แค่นั้นนะครับอ่า หรือบางท่านนะครับ บางท่านอย่างเช่นวันแม่แห่งชาติวันพ่อแห่งชาติอย่างเงี้ย ลูกบางคน อ่า ไป กราบไหว้พ่อแม่ แต่ผมฝากไว้สักหนึ่งคำนะครับสำหรับลูกๆทุกคนนะครับ ที่ไปกราบเท้าพ่อแม่เนาะ ถามว่า เราเนี่ย กราบแบบไหน นะครับ เพราะบางคนก็กราบเป็นพิธี เพราะวันแม่เพราะวันพ่ออ่ะก็ไปกราบตาม ตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตามวัฒนธรรม อ่าตามวัฒนธรรมตามวัน อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็จะส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้มากกว่าอ่าวันพ่อวันแม่โอ้วันพ่อวันแม่อ่ะไปหาแม่อ่า ซื้อนู่นซื้อนี่ไปให้ท่านกิน อ่ะก็โอ้ท่านก็สุขใจแล้วไม่ต้องไปกราบไม่ต้องไปอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากก็จะคิดกันประมาณนี้ผมเชื่อนะครับว่าประมาณ ครึ่งครึ่งเลยแล้วกัน ครึ่งครึ่งเลยแล้วกันนะครับห้าสิบห้าสิบเลย คิดอย่างนี้นะครับ อ่าบางคนก็คือไปกราบจริงๆกราบ อ่า กราบเนี่ยการกราบเท้าพ่อแม่เนี่ยต้องกราบด้วยใจนะครับ การกราบด้วยใจจริงนะครับ อ่าถ้าเราไปกราบด้วยใจจริงทุกท่านจะรู้สึกได้นะครับทุกท่านจะรู้สึกได้ ว่า มันปลื้ม นะครับมันปิติยินดีมัน อ่าบางคนเนี่ยนะครับ ไปกราบเท้าพ่อแม่เนี่ย โอ้น้ำตาไหลพ่อแม่น้ำตาไหลลูกก็น้ำตาไหลเพราะอะไร ไม่ใช่ว่ากราบเพราะ การบังคับขืนใจให้มากราบก็เลยร้องไห้ไม่ใช่นะครับ แม่ก็มีความสุขนะครับ พ่อแม่ก็มีความสุข ลูกก็มีความสุขก็เลยน้ำตาไหลออกมานะครับเนาะท่านไหนที่ไปกราบพ่อกับแม่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำมันตื้นตันใจมันปิติยินดีนั่นแหละครับ ท่านกราบด้วยใจจริงนะครับ อ่า ก็ สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกัน นะครับเนาะเดี๋ยว ผมจะมาอ่านต่อนะครับอ่านต่อให้ฟัง เรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปคืออานิสงส์นะครับจากการกราบเท้าพ่อแม่ นะครับอ่าเดี๋ยวติดตามกันใน อี พี ที่สามนะครับสำหรับวันนี้บ่าวอุบลก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอ่า คอนเทนต์แบบนี้นะครับ อ่า ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับบ่าวอุบล ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนมี ข้อนำเสนอแนะอะไรต่างๆนะครับก็สามารถ แนะนำ นะครับคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ